สวัสดีค่ะ ต่อเลยนะคะ เมื่อกี้ก็ไปกาง terrace ไซส์นอน 4-5 คนสบายๆนะคะ ก็พอดีเดินมาเจอ เขาเรียกอะไรนะ กระต๊อบเนาะ ไม่รู้นะ หนิงเรียกกระต๊อบแล้วกัน กระต๊อบนะคะที่แคมป์ มะขามแคมป์นะคะ สวยมากเลย เดี๋ยวหนิงเอาให้ดูดีกว่า <laughs> จะให้ดูยังไงเอ่ย เป็นกล้องหน้าดีกว่า เมื่อกี้หนิงกลับกล้องไม่ได้นะคะ นี่นะคะ น่ารักมากเลยนะคะ มีบันไดขึ้น แต่หนิงไม่กล้า เปิด แล้วก็มีไฟให้นะคะ ยังไงก็ขอฝากมะขามแคมป์ไว้ด้วยนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลย ดีมากๆเลยค่ะ เมื่อกี้ก็หนิงไปเปียกมา